คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาชมภาพบรรยากาศก,การแถลงข่าวความพร้อมศึกฟุตบอลเอฟซีครับ,บร,รอา1 6กทีมสุดท้ายระหว่างทีมเมืองทองน้องจอ,อยยดเตดของเราจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจากเบิร์ชัมจากเลบารอนยางทีมอันอาเฮสนะครับซึ่งในการแถลงข่าวนั้นผู้ซื้อของทีมอันอาเฮสก็บอกว่าเขานั้นทําการบ้านมาอย่างดีครับเขารู้จักทีมเมืองทองและก็ศึกษาทีมเมืองทองมาตลอด6เดือนที่ผ่านมาครับเขารู้ว่าทีมเมืองทองนั้น เป็นทีมที่ค่อนข้างจะเสียประตูน้อยนะครับวรนนี้รอบที่ผ่านมาเน้นเสียแค่1ลูกเท่านั้นและที่สําคัญมีจุดเด่นอยู่ที่แผงมิดฟิลครับแต่ทางอันนาเฮก็บอกว่าเป้าหมายของการมาที่นี่นั้นก็คือต้องการมาคว้าชัยชนะแล้วก็ผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปให้ได้ครับซึ่งเขาก็ไม่แคร์ครับหลังจากที่มีคนเตือนว่าที่นี่มีกองเชียร์ที่คอยกดดันเขาเขาบอกว่า เขาเจอสภาพการกดดันแบบนี้มาจนชินแล้วล่ะครับส่วนโคชกาลิโซก็บอกว่าค่อนข้างหนักใจครับในปัญหาอาการบาดเจ็บของผู้เล่นไม่ว่าจะเป็นดานโยเซยกาคริสเตียนควาคูเทอสินแดงดาเจ้าดามานุสังสาน้อยดยล่าจะมีอาการบาดเจ็บนะครับรวมไปถึงพี่อนัทพรพันธ์ิที่มีอาการเต็งกล้ามเนื้อนะฮะและที่ลงไม่ได้แน่นอน2คนก็คือเจ้าแบ็กอาชิตดาวสว่างแล้วก็เจ้าบอลจักรพันธ์พรใสเหมือนจะมีปัญหาการติดทดแบนจากทาง FFC ต้องรอเช็กกันอีกทีหนึ่งนะครับ ส่วนในวันนี้นั้นนะครับคาริโซก็บอกว่าถึงแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บนักเตะรบกวนแต่เขาก็มั่นใจนะครับว่านักเตะของเขาจะสามารถเล่นได้ตามแผนและก็จะสามารถชนะทีมอันตาเฮดเนี่ยผ่านเข้าไปเล่นในรอบต่อไปได้แล้วก็มีคําถามจากทางผู้สื่อข่าวทีเลมนอนถามคาริโซว่ารู้สึกเซอร์ไพรส์ไหมที่ต้องมาเจอทีมอันตาเฮดแทนที่จะเป็นทีมอันการ์มาฮะคาริโซก็บอกว่าไม่รู้สึกเซอร์ไพรส์เลยเขา จะรู้สึกดีกว่านี้อีกถ้าเจอทีมอันคาลมาเพราะว่าทีมอันคาลมานั้นแยก่กว่าทีมของคุณครับแม่ <laughs> ก็คาริโซก็ <and S 1> ถือว่าพอตัวครับ <laughs> <laughs> ไม่ยอมให้ตักขาวเหลียวบันมาแย่ไ yeah, ด้ฮะ i t t o play a m a because lose for you in the group stage so you are stronger than ที่แมบนี้เพราะว่ามันเป็นรอบอกเียนทางแล้วก็ เป็นเป็นแมตท,ที่เล่นแค่แมตเดียวแล้วก็คือแมตนี้เราได้เล่นในบ้านก็คิดว่ายังไงที่นี่คือบ้านเราก็ยังไงก็ต้องทําเต็มที่ครับคือถ้าดูตามตำแหน่งต่อตำแหน่งนะครับการบาดเจ็บของผู้เล่นทั้ง3แดนเนี่ยประตูเราไม่มีปัญหา นะครับทั้งวีรละอังกวินสมบูรณ์นะครับแผงหลังโอ๊ตเนี่ยตอนนี้มีอีกการตึงกล้ามเนืนะ้อนะครับถ้าโอ๊ตลงไม่ได้ในเชสแทนที่ได้เลยนะครับขณะที่มิดฟิลด์เนี่ยเราเชื่อเรามีตัว cover <c oughs> เพียงพอสมควรนะครับซึ่งตอนนี้เช็คความฟิตของอของแดกโนอยู่นะครับทิ่แดนหน้าเนี่ยเป็นปัญหาใหญ่เพราะว่าคริสเตียนอนน์แล้วก็มุยเนี่ยนัดกันเจ็บขณะที่เราจะไม่มีอทอสอยู่แล้วเพราะเนื่องจากไม่มีชื่อในในเอฟซีครับแล้วรวมถึงการรอคอนเฟิร์มของเค สของจักรพันธ์ว่าจะลงสนามได้หรือไม่จะสามารถคอนโทรลได้ไหมครับเพราะว่ามืองทองเนี่ยมีทั้งเอฟซีร้บไปเลยต้องเล่นบอลลีกละเอีกต่างๆมากมายด้วยนะเตะบาดเจ็บจนเย,เยอะแยะไปหมดเราเชื่อว่าพ้นจากเกมนี้เราเล่นอีกทีสุดสัปดาห์เลยนะครับผมเชื่อว่าเราเรา,เราหน้าคือทุกคนเนี่ยอยู่สภาพ80-90หมดมนั่นจะกลับมาเล่นในเกมลีกกันยกเว้นเฉพาะเกมนี้ที่ท,ท,ที่ที่ดูเป็นปัญหาของเมืองทองในวันนี้คิดว่าจะชนะภายใน90นาทีหไหม เรามุ่งมั่นอย่างมากเพราะนี่เป็นโอกาสดีที่สุดสําหรับในรอบ16ทีมแล้วเพราะว่านี่คือเกมนัดเดียวแล้วเราเราผ่านรอบแบ่งกลุ่มมาเป็นที่1ในสายเราต้องการเข้ารอบต่อไปแล้วการาสร้างความสำเร็จเช่นเดิมเมื่อปีที่ผ่านมานะครับไปให้ไ,ไกลกว่าเดิมเพราะฉะนั้นเเเราทุ่มเต็มที่เพื่อเพื่อต้องการชัยชนะในวันตรงนี้ทีมตะว,วันออกกลางที่ไปวั่นเพลงอะไรมากที่สุดของเขาคือเลอบานอนเนี่ยเป็นทีมที่ที่ดีนะครับเเขาได้ดับเบิลแชมป์ในลีกแชมป์ลีกแล้วก็แชมป์เอเซคัพนะครับแล้วก็มีตัวทีมชาติ7ตัว นะครับได้ถามว่าบอลเนี่ยเ,เราโชคดีที่ปีที่แล้วเนี่ยเรามีประสบการณ์สำหรับเกมพบกับทีมตัวนออกลางพอสมควรเราเล่นกับซีเรียเล่นกับกาตารเล่นซีเรียสองทีมเล่นกาตารหนึ่งทีมเราเชื่อว่าประสบการณ์นั้นจะ,จ,ะจ,ะจะช่วยเราผ่านพรุ่งนี้ได้พรุ่งนี้นะครับต้องขอย้ำให้กองเชียร์สาวกเลมมยองทุกคนนะครับมาร่วมให้กำลังใจนักเตะของเราเยอะๆเต็มความจุนะฮะที่สำคัญอย่าลืมใส่เสื้อสีแดงนะครับสีแดงเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมร่วมกันเป็นทะเลเพลิงและกดดันผู้เล่นจากทีมเลมานอนทีมนี้ให้พ่ายแพ้้กลัับบไไปใหดคร